อนุสรณ์มั่นใจ เศรษฐา ได้ไปต่อย้ำมีแต่นายกรัฐมนตรีตัวจริงปิดประตูตายนายกรัฐมนตรีสำรอง เมื่อวันที่ 1 สิงหาคม นายอนุสรณ์เอี่ยมสะอาด สส.บัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทย พท.เปิดเผยถึงกรณีมีกระแสข่าวนายกรัฐมนตรีสำรองจากคดีของนายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรีว่าใครจะคิดจะหวังเรื่องนายกรัฐมนตรีสำรองก็ว่าไป แต่สส.พรรคเพื่อไทยเชื่อมั่นและมั่นใจในความบริสุทธิ์ของนายเศรษฐา การแต่งตั้งรัฐมนตรีนั้นนายกรัฐมนตรีได้หารือสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกา และส่วนต่างๆที่เกี่ยวข้องทั้งหมดแล้วการแต่งตั้งเป็นไปด้วยเจตนาบริสุทธิ์ ดำเนินการตามคำแนะนำของทุกภาคส่วน ทุกอย่างเป็นไปตามกระบวนการและข้อกฎหมายครบถ้วนทุกประการ ในพรรคเพื่อไทยไม่เคยคิดไม่เคยคุยกันในเรื่องนายกรัฐมนตรีสำรองนี้เลยมั่นใจว่าจะไม่มีอุบัติเหตุทางการเมืองใดๆจึงไม่มีการพูดคุยหรือเตรียมการอะไรไว้ทั้งสิ้น เชื่อมั่นว่านายเศรษฐาจะได้ไปต่อและมีโอกาสเป็นนายกรัฐมนตรีได้ถึง2 สมัย 8 ปีหากสามารถผลักดันนโยบายแก้ไขปัญหาให้ประเทศชาติและประชาชนได้สำเร็จ ร่างพรบงบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติมปี 67 วงเงิน 1.22 แสนล้านบาทผ่านสภา แอปทางรัฐเริ่มลงทะเบียนวันแรกฉลุย ทุกคนต่างดีใจว่าโครงการดิจิทัลวอลเล็ตใกล้เป็นจริง พายุหมุนทางเศรษฐกิจกำลังจะเกิดขึ้น นายกรัฐมนตรีสำรองไม่มีแต่นายกรัฐมนตรีตัวจริงที่ทุ่มเททำงานหนักเพื่อประเทศชาติและประชาชนเชื่อมั่นว่านายกรัฐมนตรีเศรษฐาจะได้ไปต่ออย่างแน่นอน นายอนุสรณ์กล่าว